สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 12 ธันวาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนออะไรยังไงเมื่อเดลี่เมลเปิดเผยเมนูเลือกนาโปลีจุดหมายต่อไปนะ เมื่องานนี้เดลี่เมลนะฮะสื่อชื่อดังของอังกฤษรายงานข่าวบอกว่าคอบบี้เมนูมิดฟิลด์แมนยูเลือกแล้วว่าต้องการจะย้ายไปเล่นกับนาโปลีในครั้งนี้ยังไง อนาคตของกองกลางทีมชาติอังกฤษนั้นเป็นเครื่องหมายคำถาม หลังจากที่อยู่ในฐานะตัวสำรองในทีมของโรเบนอาโมริม จนเกิดการคาดเดาเรื่องการย้ายทีมตั้งแต่ช่วงตลาดซัมเมอร์แล้ว หนึ่งในเหตุผลสำคัญก็คือฟุตบอลโลกปี 2026 ในช่วงปีหน้าทำให้ตัวของเมนูเองนั้นต้องการที่จะลงเล่นอย่างต่อเนื่อง เพื่อโอกาสในการอยู่ในทีมของโทมัส ทูเคิลที่แสดงความชัดเจนว่านักเตะนั้นจะอยู่ในทีมจะต้องลงสนามอย่างสม่ำเสมอ ก่อนหน้านี้มีการรายงานข่าวบอกว่ามีสโมสรมากถึง 12 ทีม ที่พร้อมยื่นข้อเสนอในการดึงเมนูมาร่วมทีม หากได้รับอนุญาตให้ย้ายได้ในครั้งนี้ โดยล่าสุดทางเดลี่เมลระบุเลยนะว่าตัวนักเตะตัดสินใจเลือกนาโปลีในครั้งนี้ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วโจวานนี่ มันน่าผู้อำนวยการการกีฬาของนาโปลีพูดถึงเรื่องของเมนูร่วมทีมบอกว่าเขาเป็นนักเตะที่มีข่าวเชื่อมโยงกับนาโปลีนะมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนสิงหาคมแล้ว ส่วนหนึ่งนั้นเป็นเพราะว่าอายุโอกาสและก็ศักยภาพของเขา แต่ว่าทีมกำลังทำได้ดีและก็แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น เรานั้นขาดนักเตะไปหลายคนจากอาการบาดเจ็บ แต่ไม่ช้าก็เร็วนักเตะของเรานั้นจะกลับมาอย่างแข็งแกร่งและก็มุ่งมั่น เราต้องประเมินสถานการณ์ให้ถูกต้อง แล้วค่อยมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปในครั้งนี้ เพิ่มเติมนั่นเองนะ ก็เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อไปกันครับอะไรยังไงวอตเติ้ลชี้ไก่ไม่ควรจะดึงแรชฟอร์ดมาร่วมทีมนะ โดยคริส วอชเดนอดีตกองหน้าของสเปอร์เตือนทีมเก่าว่าไม่ควรที่จะต้องดึงบังคับแรชฟอร์ดกองหน้าจากแมนยูมาร่วมทีมหลังจากที่มีข่าวแสดงความสนใจในครั้งนี้โดยแรชฟอร์ดนั้นทำผลงานได้ดีในการเล่นกับบาร์เซโลนาด้วยสัญญายืมตัว โดยเขาทำไปแล้วมากถึง 6 ประตูกับอีก 11 แอสซิสต์ใน 21 เกม แต่ว่าวอชิงตันมองว่าไก่เดือยทองไม่ควรจะทำข้อตกลงในครั้งนี้ โดยวอชิงตันได้กล่าวกับวินส์บุ๊กกี้บอกว่าสเปอร์ล้มเหลวในการหาตัวแทนแฮร์รี่เคน พวกเขานั้นดูเหมือนจะสนใจการเซ็นสัญญากับนักเตะดาวรุ่งอย่างอาร์ชลีเกย์ ลูคัส เบิร์กวัล และก็วิลสัน โอชโดเบิร์ช แล้วพยายามจะพัฒนาตัวเขา ถึงเวลาแล้วที่สโมสรควรที่จะเริ่มสัญญากับนักเตะที่พร้อมให้พร้อมใช้งานในขณะนี้ โดยพวกเขาตกเป็นข่าวกับมาคัส แรชฟอร์ด และก็ถึงแม้ว่าเขาจะดีกว่านักเตะที่มีอยู่ แต่ผมเองนั้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทีมต้องการจะปีกซ้ายคนจริงๆหรือเปล่าไหม โดยเขาแสดงผลงานได้ไม่ดีพอในเกมพรีเมียร์ลีกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาเองนั้นเคยมีฤดูกาลที่ดีเมื่อไม่กี่ปีก่อนแต่ว่าหลังจากนั้นเขาก็เล่นไม่สม่ำเสมอเลยส่วนตัวแล้วผมเองนั้นจะไม่พยายามเซ็นสัญญากับเขาสเปอร์ควรจะมองหาคนที่พิสูจน์ฝีมือในลีกนี้แล้วมากกว่านะพวกเขาเองนั้นไม่ควรที่จะลังเลที่จะเซ็นสัญญากับผู้เล่นจากสโมสรอื่นในพรีเมียร์ลีกที่ทำผลงานได้ดีในขณะนี้ ผมรู้ดีนะว่าพวกเขาเองจะสอดส่องหาผู้เล่นทั่วไปทั้งยุโรปและก็ที่อื่นๆแต่บางครั้งผมคิดว่าพวกเขาแค่ต้องการจะซื้อใครสักคนหนึ่งที่พร้อมสำหรับลีกนี้และก็ทำผลงานได้อีกดีอย่างสม่ำเสมอทุกสัปดาห์ในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะก็เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงแมนยูทำช็อก ทาบคว้าแข้งวัย 39 ปีไปร่วมทัพดีกรีแชมป์ฟุตบอลโลกนะโดยกันนี้ปีศาจแดงแมนยูตกเป็นข่าวว่าทาบทามคว้าตัวแข้งในวัย 39 ปีดีกรีแชมป์ฟุตบอลโลกไปร่วมทีมเมื่อกาเดน่าแซสื่อของสเปนรายงานข่าวบอกว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษทำการทาบทามเพื่อจะคว้าตัวเซอร์คิโอ รามอสกองหลังประสบการณ์สูงดีกรีทีมชาติสเปนชุดแชมป์ฟุตบอลโลกปี 2010 มาสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดแบบที่ไม่มีค่าตัวในช่วงตลาดมกราคมที่จะถึงนี้สำหรับรามอสในวัย 39 ปียืนยันแล้วว่าเขาเองนั้นลงเล่นนัดสุดท้ายให้กับมอนสเตเรสโมสรในลีกเม็กซิโกไปแล้วเมื่อวันที่ 7 ธันวาคมที่ผ่านมาและก็กำลังจะหมดสัญญากับต้นสังกัดในวันที่ 31 ธันวาคมนี้และตามการรายงานข่าวล่าสุดระบุเลยว่าแมนยูเองนั้นได้ยื่นข้อเสนอเพื่อจะทาบทามรามอสมาช่วยบัญชาการเกมรับในช่วงปีหน้าโดยที่ปีศาจแดงเองก็ตระหนักดีถึงความพร้อมและความสามารถของเขาจึงได้ดำเนินการจัดการอย่างรวดเร็วถือเป็นตัวเต็งที่จะได้เข้าไปร่วมทีมในครั้งนี้โดยไวเลยนะอย่างไรก็ตามการเจรจายังคงอยู่ในช่วงเริ่มต้นเท่านั้นขณะที่รามอสก็กำลังหาทางที่จะกลับไปเล่นในยุโรปในครั้งนี้เพื่อจะปิดฉากอาชีพการค้าแข้งอันยิ่งใหญ่ของเขาเช่นกันแม้จะอยู่ในช่วงปลายอาชีพแล้วแต่ว่ารามอสเองนั้นก็ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความยอดเยี่ยมของเขาในระหว่างที่ค้าแข้งในเม็กซิโกเขาเข้าร่วมทีมมอนสเตเรช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2025 และก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจด้วยการยิงไปถึง 7 ประตูจากทั้งสิ้น 32 นัดตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กโดยทั้งนี้นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่แมนยูสนใจรามอสเพราะเมื่อย้อนไปในปี 2015 แมนยูได้เจรจาและก็ยื่นข้อเสนอ 28.6 ล้านปอนด์เพื่อจะขอซื้อตัวรามอสจากเรอัลมาดริดแต่สุดท้ายรามอสก็ต่อสัญญากับมาดริดต่อไปในเวลานั้นก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรแมนยูอยู่ๆมาบอกว่าจะคว้ารามอสซะอย่างนั้นเรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเอฟรามองบรูโน่บางครั้งทำเกินหน้าที่ของตนเองหรือเปล่าเพ เมื่องานนี้ปาราทิกเอฟรานะฮะอดีตกองหลังของฝั่งแมนยูเองก็มองว่าในบางครั้งการเล่นของบรูโน่ เฟอร์นันเดสก็เกินหน้าที่จนทำให้ไม่อยู่ในตำแหน่งของตนเองสักเท่าไหร่นักโดยแข้งวัย 31 ปีรายนี้ก้าวขึ้นมาเป็นคนสำคัญของทัพปีศาจแดงนับตั้งแต่มาร่วมทีมเมื่อช่วงเดือนมกราคมปี 2020 และก็โชว์ฟอร์มได้ดีอย่างสม่ำเสมอโดยลงเล่นไปแล้วมากกว่า 300 เกมและก็ยิงประตูทะลุกว่า 100 ลูกไปแล้วในเกมกับคริสตัลพาเลซเองนั้นสตาร์ทีมชาติโปรตุเกสเองก็เพิ่งทำแอสซิสต์แซงหน้าพอลสโคซึ่งทางเอฟราเองก็ชี้ว่าความปรารถนาที่จะช่วยทีมมากเกินไปนั้นบางครั้งทำให้เขาเนี่ยหลุดจากตำแหน่งของตนเองในครั้งนี้ไปซะอย่างนั้นแต่ก็ต้องยอมรับเลยนะว่าหากว่าแมนยูไม่มีบรูโน่ทีมคงไม่มาถึงจุดนี้อย่างแน่นอนนะการพูดถึงบรูโน่นั้นเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนอยู่เสมอมันขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนนั้นตีความหมายกัปตันทีมที่แท้จริงว่าเป็นยังไงเอฟราได้กล่าวกับโกบางครั้งกัปตันทีมก็อาจจะเป็นคนอย่างบรอยคีนหรือว่าคนอื่นๆเมื่องานนี้ทางด้านของฝั่งบรูโน่ทำแอสซิสต์และก็สามารถทำประตูได้นั่นไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมปัญหาก็คือเขาต้องควบคุมทีมและก็จังหวะการเล่นเมื่อได้บอลในครั้งนี้โดยคุณไม่สามารถจะบอกผมได้เลยนะว่าเขาเล่นตรงไหนเพราะว่าเขานั้นไปทั่วทั้งสนามจริงๆแต่นั้นบางครั้งฐานะที่เป็นกัปตันทีมคุณต้องการจะทำอะไรที่มากกว่านั้นคุณอยากทำจนมากเกินไปซึ่งท้ายที่สุดแล้วคุณอาจจะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งของตนเองด้วยซ้ำไปแต่แมนยูนั้นคงจะไม่มาถึงจุดนี้ได้หากว่าไม่มีบรูโน่ เฟอร์นันเดสในครั้งนี้หรอกนะก็เป็นว่างานนี้ยังไงก็ต้องให้เขาอยู่ดีนะฮะเพราะว่าถ้ามีบรูโน่ก็แมนยูก็คงจะไม่มาไกลถึงขนาดนี้เช่นกัน เรามาดูข่าวต่อมากันครับ ตูดนั่นนานนะริโอยุแมนยูอย่าเสียเวลากับผีฉันได้ไหมเมื่อริโอเฟอร์ดินานด์ตำนานแมนยูออกมาส่งเสียงอีกหนึ่งคนเรียกร้องให้คอบบี้เมนูอย่าเสียเวลาอยู่กับทีมอีกต่อไปเมื่อก่อนหน้านี้ก็จะมีพอสโคแล้วนะฮะคนนี้ก็เป็นคนที่2เมื่อเมนูนั้นเป็นสำรองอดทนในฤดูกาลนี้โดยเขาต้องการจะขอย้ายแบบยืมตัวตอนซัมเมอร์แต่ผู้บริหารไม่อนุมัตินะโดยการรายงานเปิดเผยบอกว่าเมนูต้องการย้ายอีกครั้งตลาดหน้าหนาวในช่วงนี้โดยที่มีถึง 12 สโมสรกำลังที่จะต่อคิวเอาตัวเขาไปใช้งานมิดฟิลด์ชาวผู้ดีลงสนาม 12 นาทีในเกมที่ชนะวูฟไปถึง 4-1 เมื่อวันจันทร์แต่ว่าเขายังคงไม่เคยจะลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกเลยในช่วงซีซั่นนี้คุณได้ยินปฏิกิริยาของแฟนๆตอนที่คอบบี้ลงมาสนามหรือไม่เป็นการให้กำลังใจที่ยอดเยี่ยมเลยนะเฟอร์ดินานด์ได้กล่าวผมเห็นบัตรและก็สโคซี่พูดถึงเรื่องนี้ในพอดแคสต์ของพวกเขาผมโคตรจะเห็นด้วยกับพวกเขาเลยหากว่าผมคิดว่าเรื่องนี้แล้วเอาตัวเองไปเป็นคอบบี้เมนูผมก็คงต้องออกจากที่นั่นผมต้องออกจากที่นั่นจริงๆในครั้งนี้ในเวลานี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วง เที่ยงครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ